ก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกับผมฮีโร่เทนแมวอีกแล้ววันนี้เราอยู่กันในชุดการผงาดของผู้ไร้พ่าย ผู้ไร้พ่ายนี่เป็นใครครับเลดไม่ใช่นี่นี่ฮิบิกินะ ตัวเจ้าโกแล้วก็เจ้านี้ก็หัวหน้าคุณซากากิ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเปิดกันเลยดีกว่า นี่มีกล้องของฝั่ง Facebook ด้วย เปิดมาเหมือนจะเจอเลยฮะ เจอ เอ อาร์ เลยครับ นี่รู้จักไหมโซนาซาไอตัวสีเออเนี่ยกันนี้จะเป็นแบบว่าพวกตัวของแก๊งร็อกเก็ตเนาะโซนาร์ของแก๊งร็อกเก็ตแต่ถ้าในอนิเมะก็มีนะ ตัวนี้จะอยู่กับอ่ามูซาชิเนาะตัวตัวที่เหมือนเหมือนเหมือนจะไม่เก่ง แต่ก็ออกมาบางทีก็เก่งนะครับผมเปิดมาแล้วได้ เอ อาร์ เลยก็ปล่อยไป ไปกันต่อไปกันต่อไม่มีอะไรอู้มีแซนด์วิชด้วยนี่แซนด์วิชของเปปเปอร์นะฮะเปปเปอร์คือการ์ดสามัญที่ทุกคนน่าจะใช้กันอยู่นะขนาดนี้ กล้องมันดูเอียงๆหรือเปล่าจะให้ตรงๆอันนี้มันบังนี่ไหมไม่นะเซฟเซฟเซฟแลนซ์แห่งแก๊งร็อกเก็ตไม่มีอะไรที่อยู่ใน meta เลยก็คือโจมตีได้รุนแรง แรงสุดก็จะเป็น สี่สิบ คูณใช่ สองร้อยแปดสิบ ก็ถือว่าแรงนะ ถ้าเกิดว่าใช้กับ stadium ที่ไปลดพลังของพวกร่างสอง สามสิบอ่ะ ก็จะตีแบบ สามร้อยสิบ ได้เลย แบบพวกซาร์ไนท์เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็หมดสภาพด้วยการ์ดของหนึ่งไพรนะครับผมเก็บได้เก็บได้ มีซุปเปอร์บอลของแก๊งร็อกเก็ตด้วย น่าจะเอาไว้หาโปเกมอนแก๊งร็อกเก็ตทอยเหรียญต้องทอยเหรียญด้วย ใช่ ถ้าออกหัวเลือกวิวัฒนาการ ถ้าออกก้อยเลือกโปเกมอนพื้นฐานนะครับผมสวยดี เก็บไว้ ไปต่อ ไม่มีอะไรการ์ดขาวชึบนี่โซนัสแบบร่างปกติ ก็ยังเป็นแบบ R อยู่นะ Rare อยู่ เทียบกันนี่ ใบนี้มันต้องสวยกว่าอยู่แล้ว พอเป็น เอ อาร์ นี่ใบปกติ ตัวไอ้นี่นะ อันนี้เป็นเปเซียนนะครับผมแก๊งร็อกเก็ตนี้พัฒนาร่างจากเมียวของแก๊งร็อกเก็ตได้เลย แล้วเมื่อกี้ตอนตัดไปได้มาสองตัวนี้นิโดคิงกับเรจิล็อกนะครับนิโดรันนิโดคิงของแก๊งร็อกเก็ตก็น่าจะเป็น deck แบบไม่ใช่อยู่ใน meta เนาะโอ้ เปิดปุ๊บเจอเลย นี่ก็กาเบียสใบที่สองของชิโรนะนะครับผมนี่คล้ายๆ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไม่ได้เหมือนเดิมซะทีเดียวมีตัวเนี้ย ตัวแรกที่ซ้ำกับ deck ไอนะครับผมมิวทูของแก๊งร็อกเก็ตนี่ก็จะมีสัญลักษณ์ของบอสแก๊งร็อกเก็ตอยู่นี่ เป็นมิวทูแบบชั่วร้ายนั่นแหละ ถ้าเป็นในยุคเก่าๆเขาก็จะเรียกว่าเป็นแบบดาร์กมิวทูบ้างอะไรบ้างตามชื่อที่ต่างไป ก็คือจะเป็นการ์ดที่คนละชื่อกับมิวทู อี เอ็กซ์ นะ ก็จะสามารถใส่ deck ได้แบบคนละสี่ใบ ถือว่าไม่ไม่ไม่ติดกัน นี่ สวยมากโรสเลต โอโอของฮิบิกินะครับ แลกเป็นการ์ด เอส อาร์ เอส อาร์ แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วู้ฮู้ ของกล่องนี้ ถือว่าไม่ได้เกลือขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้คืนทุนของตัวกล่องหรอก แต่ก็ยังดี ยังได้อะไรติดไม้ติดมือได้มาเปิดในในนี้ให้ดูนะฮะ ก็ราคารับน่าจะไม่เท่าไหร่ ไม่น่าเกินห้าร้อย ไม่ไม่น่าถึงสามร้อยด้วยมั้ง ประมาณนั้น นี่วางเลย <coughs> ไว้ใช้กับเด็กเมื่อกี้ที่บอกไปแบ็คฟูลของฮิบิกิ น่าจะ <coughs> เล่นได้ง่ายขึ้น เอาไว้ส่งพลังงานเอ่ยไว้ส่งอะไร ความจริงไม่ต้องเป็นแบ็คฟูลอย่างเดียวก็ได้ เด็กที่มันใช้พลังงานไฟอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อก type ปะ ติดที่โปเกมอนอ๋อ ติดที่โปเกมอนของบิกิ ต้องต้องล็อก type นะครับผม นี่ได้เนี้ยตัวที่สองละ ใน นี้เหมือนเดิม แล้วค่อยๆหยิบทีละอัน นี่โซนัสอีกแล้ว <laughs> จะบล็อกที่สองเปิดเจอด้วยโซนัสนะครับผม วางก่อน นี่ไงพูดบนปุ๊บก็เจอปั๊บบัฟแบ็คฟูลอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตอนนี้มีสองตัวแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมาครบก็คิดว่าเล่นได้อยู่นะ น่าจะอยากได้สักสาม ขึ้นไป มีสี่ตัวก็ เป็นเรื่องดี วางไว้นี่ก่อน วางไว้นี่ก่อน อันนี้ของใช้ได้เก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวรวมไทยทีเดียว แค่ชุบ อพอลโลแห่งแก๊งร็อกเก็ต อพอลโล อังกฤษไม่รู้ชื่อไม่รู้ชื่อภาษาไทย ไม่รู้ชื่อภาษาญี่ปุ่นอ่านแบบ ก็โรสเลตเหมือนกันเหรอ โรสเลตจริงด้วย <coughs> ของชิโรนะเป็น เอ อาร์ ที่สวยอยู่นะ ชอบตัวเจ้าพืชนี้ที่แบบว่ามันเหมือนแบบมันมาแปลงร่างสามได้ ในภาคเนี้ยภาค อุโนวาเนี่ยพลังงานแก๊งร็อกเก็ตนะครับ ก็เป็นตัวสำคัญอีกพลังงานหนึ่งที่ไปติดกับโปเกมอนแก๊งร็อกเก็ตเท่านั้น น่าสนใจมากๆ เป็นพลังงานที่ เอ่อพลังงานพิเศษที่เวลาติดแล้ว ก็จะนับเป็นพลังงานอะไรก็ได้ แต่ว่าจะ provide ได้แค่หนึ่งพลังงานนะตอนนั้นเท่านั้น <coughs> เช่นให้อันนึงเป็นมืดแล้ว อีกอันนึงก็เป็นมืดได้เหมือนกัน เป็นแบบ double มืดได้ แต่ว่าถ้าสมมติจะถ้าตีออกเป็นมืดไฟฟ้า แล้วก็น้ำอะไรเงี้ย ก็ก็ทำได้ อันนึงอันนึงก็เป็นมืด อันนึงก็เป็นไฟฟ้า แล้วก็ติดน้ำอีกอันนึง ประมาณนั้น ตัวอะไรวะ ตีมืดไฟฟ้าน้ำ ไม่มีหรอกมั้ง <laughs> เดนริว เอส อาร์ แล้วครับ อันนี้เป็น เอส อาร์ ใช่ นี่นะฮะ ก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารสี่ขุนพลของแก๊งร็อกเก็ตนะ ที่ขึ้นตรงกับ ซาคากิ ใช่ <coughs> ก็ความจริงแล้วซาคากิเนี่ยมันมีสองยุค มียุคที่ตอนที่อยู่ใน ช่วงของ เอ่อ Red Green Blue เนี่ย ก็ Red Green Blue ภาคสองนะ ภาคแบบ Fire Red Leaf Green อ่ะ ก็ มีสาม สาม สาม สามขุนพลเขาเรียกว่าอะไรนะ สามหัวหอก จะมีจักระ มี ไอผู้ชายคนนั้นชื่ออะไรวะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มันย้ายฝั่งไปอยู่แก๊งกิงกระดัน และอันนี้ก็เป็นสี่ขุนพลมากลับมาอีกทีหนึ่งในช่วงของตอนเอ่อ Heart Gold Soul Silver ครับ นี่บันกิราสของแก๊งร็อกเก็ตทะลวงผ่าน ซึ่งอาเทนาก็เป็นหนึ่งในนั้น อาเทนาจะเป็นสายต่อสู้นะ แล้วก็จะมี นี่ฮะ เปิดได้เป็นสองใบนี้ เป็นหัวแร อาร์ อาร์ นะครับผม ใบหนึ่งก็จะเป็น Eligible อี เอ็กซ์ นะครับผม เป็นโปเกมอนไฟฟ้าตัวใหม่ อีกใบหนึ่งเป็น Fire ของแก๊งร็อกเก็ต ก็น่าจะเป็นแบบ Synergy กับแก๊งร็อกเก็ตได้ ดูกันต่อว่าได้อะไรอีกเพิ่ม <coughs> ที่ภาพตัดไปก็ได้มาเพิ่มเป็น เอ อาร์ หนึ่งใบ แล้วก็ อาร์ อีกสามใบเลยทีเดียว ซึ่ง อาร์ อาร์ ของบล็อกหนึ่งเนี่ย ปกติเราก็จะมีประมาณ สี่ถึงห้า ใบ ซึ่งบล็อกนี้เราโชคดีมากเราได้มาห้าใบเลย พร้อมกับถ้าเกิดว่านับ เอส อาร์ ตัวนี้ไปด้วยก็จะเป็น อี เอ็กซ์ ทั้งหมดหกใบนะครับผม ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เอ อาร์ สามใบตามโควต้า มีลัตต้าเพิ่มมาตัวหนึ่ง แล้วก็มีโซนาร์เมื่อกี้ที่ถ่ายไปแล้ว แล้วก็ปาลูลูนะครับผมที่เป็นหอย นี่การ์ด rare ของบล็อกนี้มีแค่นี้ เดี๋ยวไปดูบล็อกที่สองก็ได้อะไรบ้าง เนี้ยสองแก๊งล็อกเก็ตนะครับผม แฟนผมน่าจะชอบ เดี๋ยวใส่ซองแล้วก็ให้เอาไปตั้งหน้าอยู่กับหลวงพ่อคิวคอน <laughs> สายหน้าเลยบอกว่าไม่เอา นะ ให้หลวงพ่อคิวคอนเขาศักดิ์สิทธิ์อยู่คนเดียว <laughs> ใช่
ของเต็มโต๊ะ
บอกว่าของเต็มโตแล้ว แล้วก็หอคอยนี่ เด็กก็ใส่แบบใบหนึ่งก็พอแล้ว แต่ถ้าใส่สองใบก็คือน่าจะแคนพวกโยโรโนสุคุน่าดูนะ นกฮูกก็คือแจ้งเกิดได้ประมาณแพทหนึ่งสองแพท แล้วก็ <laughs> โดน stadium มาทับกันซะแล้ว ถือว่าเป็นศึก stadium เลยทีเดียว สองสุดท้ายไม่มีแถมนะฮะ เป็นแซนด์วิชของเปปเปอร์ แซนด์วิชของเปปเปอร์บอกว่าฟื้นฟู เอช พี โปเกมอนตำแหน่งไฟเราสามสิบ แต่ถ้าโปเกมอนนั้นเป็นโปเกมอนของเปปเปอร์จะบวกร้อย ทำไมมันต่างกันขนาดนี้ แกทำแซบอยู่แค่แบบว่าพักพวกตัวเองงั้นเหรอ อ่ะ เดี๋ยวสรุปให้กับตรงนี้ฟังในในกล้องถ่ายอยู่ก็ อัดเลยอัดแล้วอัดเลย นะครับผมก็กล่องนี้ได้ อี เอ็กซ์ ทั้งหมดครับก่อนหนึ่ง สอง สาม นี่ไงอ๋อมีห้าใบแฮะ มีห้าใบเหมือนกันนะครับผมเป็นหัวแร่ อาร์ อาร์ ก็โชคดีแล้วได้มาห้าใบ แต่ว่าแทนที่อีกใบหนึ่งจะเป็น อี เอ็กซ์ ด้วย แต่กล่องนี้เราได้เป็น เอส อาร์ ก็คือเป็น Trainer Full Art แทนนะครับผม กล่องที่แล้วเป็น เอส อาร์ เป็นโปเกมอน อี เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งก็เลยได้เป็นหกตัว แต่อันนี้ได้เป็นห้าบวกหนึ่งก็คือเป็นโปเกมอน Full Art ตัวนี้ แล้วก็สามใบเหมือนเดิม เอ อาร์ นะครับผม สะสมเพื่อความสวยงาม ตามนั้น stadium ต่างๆนานา ก็ประมาณนี้ นี่ของ rare ทั้งหมดที่ได้จากสองกล่อง ก็บอกได้เลยว่าน่าจะ แตก <laughs> คิดว่าแบบเขาใช้คำพูดเหมือนว่าว่า เออเปิดมาแล้วคุ้มไหมในสองกล่องอย่างนี้นะฮะ คือถ้าไม่ได้เปิดเจอพวกแบบ stadium ใหญ่ๆ หรือว่าแบบมิวทูอะไรอย่างงี้เข้ามาจริงๆคิดว่าน่าจะแบบว่าแตกหมดแหละ มันโอกาสเจอมันน้อยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เปิดเพื่อความบันเทิงนะ แล้วก็ใช้จ่ายอย่างมี สติกันนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเปิดไม่เจอแล้วก็หยิบกล่องเพิ่มหยิบกล่องเพิ่มอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวเจอกันชุดหน้า ชุดหน้าประกาศเร็วมาก ชุดหน้าประกาศขายวันที่วันนี้ที่อัดคือเป็น day one ของ เอ่อการเปิดโปเกมอนชุดนี้ก็คือวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับผม วันศุกร์ แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะขายในอีก ยี่สิบแปด วันถัดจากนี้ก็คือวันที่วันศุกร์เหมือนกันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ถือว่าเร็วมาก ก็คือมาแล้วทุกคนตกใจกันหมดเลย ประกาศตอนประมาณวันพุธหรือวันพฤหัสนี่แหละจำไม่ได้ ก็เตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าเดี๋ยวอีกชุดนั้นก็จะได้รับการสนับสนุนจากฝั่ง iPay Card Shop ด้วย เขาจะให้เพิ่มมาอีกหนึ่งกล่อง ก็เดี๋ยวให้พี่ฮิงกามาให้เหมือนเดิม นะครับผม ตามนั้น ก็ยังไงเดี๋ยวขอลาทางฝั่ง YouTube ก่อนเลยเดี๋ยวมาปิดกล้องทางนี้แหละ ก็ ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ ก็ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับผม